สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ ได้อะไรกินดี ถามทุกวันนั่นแหละ เพราะว่า เราเข้าครัว <laughs> วันนี้ทอดซี่โครงหมูค่ะนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่น่ากินหรือเปล่านะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเราไปดูกันมาค่ะ นี่ค่ะ ทอดซี่โครงหมูนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้อะไรกินดีนะคะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ เราเป็นแม่บ้านนะคะ เราต้องทำครัว เราต้องเข้าครัว เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาสร้างภาพนะคะ เพราะว่า ใน ในวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันนะคะ บางคนก็ชอบสั่งอาหาร บางคนก็ต้องทำกินนะคะ ส่วนดิฉัน ทำงานประจำค่ะ อยู่พักอยู่ในโรงงานนะคะ ถ้าว่างก็จะขึ้นมาทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเราจะมานั่งสั่งอาหารตามสั่งทุกวันก็ไม่ได้นะคะ ไม่ไหวนะคะ เออเราทำชอบทำกินเองมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเรา เอ่อสั่งบ่อยๆ เราก็ไม่มี เอ่อกำลังทรัพย์พอนะคะ พูดง่ายๆ เราไม่ได้รวยก็แล้วกัน <laughs> ค่ะน่ากินไหมคะเพื่อนๆนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ กิจวัตรประจำวันก็คือเข้าครัวนะคะ เข้าครัวทำอาหาร แล้วก็มีความสุขกับการทำอาหารนะคะ แล้วก็ ใช้เวลาว่าง นะคะ เราก็จะได้กินอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วก็ถูกปากตัวเองด้วยค่ะนะคะ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆ น่าอร่อยไหมคะ แล้วเพื่อนๆราคาได้อะไรกิน ลูกชายชอบมาก ลูกสาวก็ชอบมากค่ะ ข้าวฝีมือแม่ น่าทานไหมคะ เป็นยังไงคะเดี๋ยวให้เหลืองสักหน่อยก่อนค่อยกลับนะคะ ถ้าเราทำกินเองรสชาติจะถูกปากตัวเราเองมากกว่านะคะ แล้วก็ หมู ที่เราซื้อมาถ้าเราทานไม่หมดเราก็สามารถ เก็บเอาไว้ทานมื้อต่อไปได้นะคะ ไม่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ยังไงก็ไม่เสียหายนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานนะคะ รอให้สุกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ